ค่ะพี่น้องมือนี้อยู่ท้องให้ท้องหน้าหลังบ้านยายทอนแล้วเขาเนาะพี่น้องเคยได้ยินบ่ค่ะพี่น้องหลายหลายอาจารย์เนาะเพิ่นว่าถ้าไม่อยากจนอย่ามาเป็นชาวนาพันนะเอา ขอว่าแต่บ่ว่าแต่อยากจนเนาะพี่น้องว่าแต่ยังบ่มีหนี้บ่มีสินก็โอเซ่แล้ว โดดหัวขึ้นเทิงหลังคาพุ่นละพี่น้องดีใจแห้งคันเมิดหนี้เมิดสินของชาวไร่ชาวนาเกษตรกรชาวนาเฮาเนาะค่ะเนาะ อย่ามาทำชาวนาว่าซ่านพี่น้องได้ยินมาหลายเทื่อไอ้ท่านก็เลยปาติโทก็ลองเบิงลองดูสักตั้งว่า มันสิบ่หมดหนี้เบิดสินได้บ่กับการเป็นชาวไร่ชาวนาเฮ็ดจังไดชีวิตเฮาสิดีขึ้น ดิ้นหาแล้วก็คิดหาทางรอดมื้อนี้เห็นบ่ชาวนาปากแดงพี่น้องเว้าเลยชาวนาปากแดงเด้อตอนนี้ เขากำลังออกร่วง อันนี้คือข้าวอิเตี้ยแดงเล่าแตกทั้งนี้สิเป็นข้าวไก่น้อยสปปลาวพี่น้องปลูกไว้ใกล้กันเลยนะคะ เมดหนี้เมดสินมีความสุขอยู่กับครอบครัวเป็นชาวไร่ชาวนาเฮ็ดเองขายเองจังซี่แม่พี่น้องนี่ ขันเฮาเฮ็ดแบบเก่ามันก็ได้แบบเก่าคำนี้ได้ยินจนไว้ว่าแล้วเฮ็ดจังใดล่ะทำเหมือนเก่าแต่พลิก พลิกวิกฤตพลิกทิศทางของการเป็นชาวไร่ชาวนา อืมอีหยังล่ะพี่น้อง ก็นี่ไงแพลตฟอร์มโทรศัพท์นี่เด้ บึ้นเห็นบ่ ตอนนี้เขากำลังถอกเขายังหลังโผลมีความสุขพี่น้องย่างเลาะเสาเลาะแรงย่างมีความสุขค่ะพี่น้อง นี่ยายท่อนเว้าเลยการันตีเลยเลยว่ายายท่อนกะบ่มีหนี้บ่มีสินอยู่กับบ้านอยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุขซึ่งมันมันผู้ใดก็ต้องการชีวิตนี้เนาะพี่น้องเพราะว่าเฮ็ดจังใดล่ะคิดแล้วก็ทำคิดแล้วก็ทำพี่น้องเพราะว่ายายท่อนก็บ่ได้จบสูงเด้ เกษตรปหกละไป พ่อแม่ก็ทุกข์ก็ยากเนาะแต่ไม้ตะกี้ก็ได้ยายท่อนก็จบแค่ปหกเฮ็ดจังใดล่ะอืมใส่ความคิดคิดเรื่องของเจ้าของแล้วก็เฮ็ดจังใดดิพี่น้องยายท่อนก็สิมาเอามาสู่เบิงเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างบนแพลตฟอร์มโทรศัพท์พอคนอยู่ในโทรศัพท์นี่พี่น้องเป็นล้านล้านเป็นสิบล้านเป็น ร้อยล้านคนสามารถเห็นเฮาแล้วเฮาเฮ็ดอันใดก็เลยเป็นชาวนาบ่ต้องพึ่งผู้ใดหรอวะกูเฮ็ดเองขายเองกูเฮ็ดช่องของตัวเองจังซี่นะเพื่อพี่น้องเฮ็ดไปเฮ็ดมาเฮ็ดอยู่เรื่อยเฮ็ดสม่ำเสมอคือเฮาเฮ็ดหน้าทุกปีทุกปีน่ะแล้วเราลองทำคลิปทุกวันทุกวันลงในช่องแพลตฟอร์มเฮ็ดของตัวเองเอาเอาไปเอามามันสิบ่ติ่มไหมันสิบ่ติ่มโอ่งมันสิบ่กระจายความ ให้คนมองเห็นเฮาอยู่บ่จังซี่นะนี่ล่ะยายท่อน เป็นชาวไร่ชาวนาที่แบบว่ามาเฮ็ดมาเฮ็ดให้หลังจากไปเฮ็ดก่อสร้างอยู่นี่พี่น้อง เป็นสิบปี ได้เงินมาเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านแมนอยู่ค่ะพี่น้องหลังจากหันตกงานมาและเฮ็ดจังไดกลับมาก็มาสู่บ้านเฮ็ดพันอ้อยเฮ็ดอ้อยคั้นน้ำแล้วก็มาเฮ็ดข้าว เฮ็ดจังไดล่ะจังสิเบิดดีเบิดสินยายท่อนเลยคิดว่ามาเฮ็ดบนแพลตฟอร์มโทรศัพท์เฮ็ดไปเฮ็ดมาเฮ็ดไปเฮ็ดมาบัดเบิดหนียังว่าพี่น้องบัดดียังว่าก็เลยอยากมาแชร์ประสบการณ์เจ้าของจากตามที่ได้ได้เฮ็ดเนาะพี่น้องเป็นชาวนาเฮ็ดเองขายเองบ่ได้ผ่านนายหน้าผู้ใด เฮ็ดช่องของตัวเองขึ้นมาคิดว่าสักมื้อหนึ่งที่เคยคิดมีความฝันได้พี่น้องว่าเอ้าเราดูใน YouTube นี่อีผู้อื่นเว้าแวบๆแวบๆอยู่นี่ถ้าเป็นเฮาไปเว้าอยู่ที่หันล่ะสิเป็นจังใดนอสิมีความสุขส่ำใดนอเอ้าเขากับคนเฮากับคนจังซี่นะก็เลยคิดว่าเอ้าลองทำดูสักตั้งดูมันสิเป็นจังไดหลังจากยายธรเฮ็ดไปก็คือจังฝ่าเปิดทางพี่น้องก็มีคนติดตามเขามาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วหลังจากนั้นยายธรก็ได้ขายพันธุ์ข้าวขายพันธุ์อ้อยตะกี้หูจักยายธรในเนื้อพันธุ์อ้อยคั้นน้ำเนาะตอนนี้ก็ยังมีอยู่เด้อค่ะพันธุ์อ้อยบ่แม่นว่าบ่มีเด้อแต่ว่าสิเป็นญาติพี่น้องเฮ็ดให้ซะส่วนหลายยายธรสิสิมายุ่งกับเขาเพราะว่าว่าใครมีเวลาเขาป่าอ้อยเร็วให้พี่น้องเฮ็ดสำหรับผู้ใดอยากได้พันธุ์อ้อยได้ก็ทักมาได้ค่ะพี่น้องนี่เด้อบ่แม่นว่าเว้าซื่อๆได้ดิป่าอ้อยก็เริ่มห่างแล้วค่ะอันนี้ได้หลายต่อแล้วทั้งนี้ก็สิเป็นเขาซะส่วนหลายแล้วหลายสายพันธุ์แห้งค่ะพี่น้องเขาก็ได้บ่ว่าสิเป็นอีเตี้ยแดงเล้าแตกอันนี้ อิเตี้ยแดงเล้าแตกทนโรคทานโรคได้เยอะ หอมนาคาไก่น้อยลายไก่น้อยสีทองแล้วก็เขากีบเดียวนัมเบอร์วันตอนนี้เขากีบเดียวที่ยายธรพาไปเบิ่งเขาต้นสูงสูงถ่วมหัวบ่ล่มนะคะพี่น้องเห็นให้ทุกคนจองเขามาหลายแล้วก็ยายธรกะมีความสุขที่ได้ว่าเฮ็ดเองกับมือส่งไปให้เนาะพี่น้องลางคนกะ มามาปากกระป๋องหลายอยู่แต่ว่ายายธรให้คิดว่าจังสีเด้อพี่น้องเฮาเฮาควรที่จะอุดหนุนเกษตรกรนำกันถ้าชาวไร่ชาวนาคนใดคนหนึ่งมีชีวิตที่ดีขึ้นหางมีได้เมิดหนี้เมิดสินได้เฮาก็จงภูมิใจดีกว่าเฮาไปอุดหนุนเจ้าสัวเพราะว่าเข้าเจ้าเพิ่นรวยแล้วเพิ่นมีช่องทางการหากินหลายแล้วตลาดเพิ่นมันกว้างแห้งแล้วเฮาก็จงยินดีที่จะเห็นชาวนาคนใดคนหนึ่งผุดขึ้นมามีชีวิตที่ดีขึ้นเมิดหนี้เมิดสินได้นะคะพี่น้องเนาะยายธรกับเป็นกำลังแรงใจให้คนที่ทำทำเกษตรกำปั้นทุบมือเกษตรมือทำเฮ็ดเองขายเองเอามาเฮ็ดบนนี้ค่ะพี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้ยายธรยายธรก็เป็นกำลังแรงใจให้ทุกคนเป็นชาวนาท่าปากเลี้ยงมีความสุขดูเฮียนกับครอบครัวเนาะค่ะพี่น้องเนาะขอบคุณทุกคนที่เบิ่งจนจบอืมเป็นกำลังแรงใจตอนนี้รู้สึกว่ามีความสุขมากเพราะว่ายังเห็นร่วงเขาค่ะพี่น้องเห็นร่วงเขากำลังถอกจังสีมันเป็นดำเองเฮ็ดเองแล้วก็เห็นหมากเห็นร่วงเองจังสีนะค่ะพี่น้องนี่มันโคตรฟินเลย <laughs> สิใส่คำอื่นๆมากกับอะไรเนาะมันโคตรมีความสุขเลยค่ะเนาะขอบคุณทุกคนที่เบิ่งจนจบฝากติดตามยายธรให้นำเน่เด้อค่ะเด้อเป็นกำลังแรงใจให้ยายธรและยายธรก็เป็นกำลังแรงใจให้เกษตรทุกๆคนค่ะพี่น้องจ๋าขอบคุณหลายๆที่เบิ่งจนจบสวัสดีจ้า